ตังไปท้ายหน่อยเดินไปหน่อย เดินไปเดินไป ไปเออไล่ไปไปไปอีก
ไม่ธรรมดาแล้วแหละ
นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
เดินหน่อยครับ
นี่อะไรเนี่ย สาวสาวสาวขึ้นมาสาวขึ้นมา
ไม่ธรรมดาแล้วแหละ
ไอ้ส่วนไอ้ส่วนจริงเปล่าไอ้ส้วมโหน่าเกลียดมากเลยเนี่ยใครเนี่ย
นั่น
เอาไหม
มาช่วยช่วยไว้เลยเหรอ
อ่าโอ้โห เก็บไปเลยตรงเนี้ยถ้าอย่างนั้นต้องเปลี่ยนชิ้นใหม่เป็นเล็กหน่อยเล็กเล็กค่อยๆก่อนไอ้ละไอ้ละยักษ์ใช่ละเหินละเหินไอ้ช่อนละโดไอ้ช่อนเว้ย
ช้อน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 
ไอ้ช่อนเว้ยช่อนเว้ย
เออ
เอาเบาเบาเดี๋ยวบอกเขาเดี๋ยวเขารู้ว่าช่อน
อ่า
เราได้ยินหมดแล้ว
ลีลีหลบเลยลีลี
ได้กินแล้ว
ไอ้หลามนี่หว่า
ไปเลย
โห ก็จะขมเลย กินหัวช่อนอยู่เลย
อะไรหลามไม่หลาม มามาเอาเดี๋ยวไปนอนแล้วตื่นก่อนดูเดี๋ยวดูทำดูทำไม่เหรอเดี๋ยวพี่ไปนอนตื่นก่อนนะ
เฮ้ยมาแล้ว ก็
เขามองอย่างเราเนาะ
แม่โยกโยกให้แรกมันปุ๊บปุ๊บนะ
อ่ะหลบหน่อยลูก
แรกมันปุ๊บอะแต่น้ำใหม่อะ
เนี่ยลอกอันเนี้ยหนูชอบ
ติดจ้ะที่เราบอกติดกัน
คะแนนเลือดหน่อยป่ะ
สีสวย อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยให้มีดิ้นด้วย
อยากนี่อยากนะ
เราไม่ได้ข่มนะ เราไม่ได้ข่มเราเล่นนะ
หืมเจ๋งจริง
พ่อหนูปากเซียน
อืมได้ทีได้ทีได้ที
แม่งคุยยิบหายเลยว่ะแม่งขากลับให้แม่งนั่งหลังให้หมดไอ้พวกกินดีๆเนี่ยหมันไส้นะ
แหมใครจะไปกินแต่ขนมกรอบๆอ่ะ
ไอ้คนไม่ไอ้คนไม่กินเนี่ยเดี๋ยวกลับไปนั่งหน้าให้หมดเลยนะวันเนี่ย
เขาออกอะไร
เนี่ยมีปัญหาอีกแล้วที่แรกก็ดีอยู่หรอกนั่งพิงดีๆอยู่หรอกทีนี้พานโต๊ะอีกแล้ว
แหม แล้วไหนเมื่อวานตอนคืนบอก คนนั่งหนังไอ้นี่ไง ไม่มีสติไง
สาวเด็กมา
เฮ้ยที่เกี่ยวอ่ะนี่ไง
เอา
นี่ไง
ระวังระวังโดน
อ๋อ action หน่อย
อืมอ๋อแล้วเหรอ
พูดแบบบึกเลยเว้ย
จับหน่อย
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วใจเย็นใจเย็น
ไม่ต้องลำวง
นี่ขนาดตัวไม่ใหญ่เนี่ย
เอาลงเอง
เอ้า
โอ
น้ำไม่คง
้
ไม่ใหญ่นี่ก็เหนื่อยแล้ว
เดินอีกแล้วน้ำเดิน
เฮ้ย มันเอียง
ตัวอะไรอ่ะ
โทษครับ
เอาเลยครับ
โดนเอามาฟังเฟรมเลยอะ โทษครับพี่
เฮ้ย โอ้โหแกล้งเขาอีกแล้ว
ไม่กลัวโดนเอ็นนะดิไหนวะนี่ดิ
อ่ะ
เอาโต๊ะทิ้งน้ำไปดิ
เอาออกอันนี้ให้ออกเลยออกกัน
เฮ้ยสวยนี่
เฮ้ยเหี้ยเอ้ยปลาไปแต่ไอ้
ให้ให้
นี่ก็นอนอย่างเดียวเลยโอ้โห
อยู่ไหนวะ จ้าจ้า
มาเพื่อนอนจริงเลยเนี่ย
ใหญ่เนี่ย
ฮัลโหล
ไปฝั่งนู้นก็ได้เหมือนกัน
โอ้โหเอ้าพี่อะ
ครั้งที่แล้วเท่าไหร่นะนะแดง
อ้าว
ห้า
สิบห้า
ไม่ยอมเนี่ยไม่ยอม
โอ้
เนี่ยไม่ยอม กดหนักกว่าเดิมด้วย
เวทเท่าไหร่เนี่ยพี่
ประมาณหนึ่งสามไม่ถึงสองสี่
เล่นชิวๆน่าจะได้
บอกให้เปลี่ยนมือหน่อย
ให้เขาน้ำหลักบอกว่าอย่าไปทำอะไรให้ตาหวางตาก็ร้อนฉาบ
ใหญ่ไหม ปลามันตัวไม่ไม่โต
ทีแรกมันกระดึบกระดึบมันบอกกระดึบกระดึบกระดึบอะไรวะกระดึบกระดึบ
เดี๋ยวเลย ไม่ลงเขานะ
อ้าวยกจับ
มา
โอ้
ว้าว
กินต้มยำปลาช่อนแล้ว
ไหนถ่ายวิดีโออยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังมันหลุด